ถ้าสมมุติเราอยากจะเอาข้อมูลออกมานะครับเพื่อทุกคนนะครับ มาดูตรงนี้ฮะ มาดูตรงที่การตอบกลับนะครับ สังเกตว่าเวลาถ้าสมมติเรามีคนตอบ มันจะขึ้นจำนวนการตอบกลับขึ้นมาทันที มันจะขึ้นข้อมูลการตอบกลับขึ้นมาทันทีนะครับ สังเกตดูนะฮะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเอาข้อมูลออกมา มันก็ฮะ คือเรามากดตีลิงก์ไปยังชีตตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเรากดเข้าไปปั๊บ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ว่าคือสร้างสเปรดชีตใหม่ก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะถามว่าคือเราเปลี่ยนชื่อนะครับเราจะเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนก็ได้นะครับบ่มีผลอย่างนะเนาะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนชื่อคือมันจำง่ายก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คือพีๆกดสร้างเลยนะครับ กดสร้างปั๊บ สังเกตว่าเขาจะได้ข้อมูลเป็น Excel ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งข้อมูลนะฮะ อ่า เห็นก็ครับ ข้อมูลของผมที่ผมว่ามันเป็นดีดีมากนี่ เพราะว่าอย่าง เพราะว่าแบบสอบถามของผมด้านล่างตรงนี้ผมใส่เป็นดีมากดีปานกลางพอใช้ มันก็เลยออกมาเป็นดีดีมากแบบนี้ครับ แต่ว่าเวลาเราเอาไปเอาไปคำนวณจริงๆ คำนวณคะแนนมาได้นะฮะลักษณะนี้นะเราต้องเอาไปแปลงค่าเป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถึงจะเอาไปคำนวณได้นะครับ ตัวเนี้ยถามว่ามันมีวิธีแทนแทนค่าก็นะครับก็มีอยู่นะครับบ่ยากบ่ยากนะครับ แต่ว่าวิธีการที่ผมสอนปีปีไปในครั้งแรก ผมสอนในการใส่ตัวเลขไปแล้วบ่จำเป็นจะต้องมาแทนค่าในลักษณะนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาเลยนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับในการเอาข้อมูลออกมานะครับ แล้ว Google Form เนี่ยมันยังดีอยู่แห่งอย่างก็คือมันสามารถวิเคราะห์สถิติได้ <coughs> ออกมาเป็นในรูปแบบกราฟได้เลยนะฮะ เห็นก่อนครับ กราฟเพศ กราฟอายุ กราฟการศึกษา ตำแหน่งเนาะ ด้านเนื้อหาสาระเป็นจะได้ ด้านวิทยากรเป็นจะได้ ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นจะได้แบบนี้ กราฟเหล่านี้นะครับ ปีปีสามารถก๊อปไปใส่ใน Word ได้เลยนะ โดยมาตรงนี้ครับ ตีคัดลอก บอกว่าเขากดคัดลอกเสร็จนะครับเราเปิด Microsoft Word ขึ้นมา แล้วเรากด Ctrl V มันก็จะวางขึ้นทันทีเลยนะฮะ สามารถเอาไปทำนำเสนอ present ใน PowerPoint ได้นะครับ หรือว่า Word ก็ได้นะฮะ เหมือนกันเนี่ย กดคัดลอกเสร็จก็เอามาวางนะฮะ อายุเพศแบบนี้ฮะ เราเอาไปแนบในภาคผนวกสรุปผลการดำเนินงานในการจัดกิจกรรมโครงการแต่ละอันได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ ในส่วนของ Google Form ปี ปี มีอะไรอย่างสอบถามเพิ่มเติมก็ครับ